พี่น้อง มื้อนี้ยายต๋อยสิมีสูตรมาแนะนำ ยายต๋อยเฮ็ดหม้อไหม้แหม มัวแต่เฮ็ดคลิปก็เลยได้สูตรมาว่าเฮ็ดหม้อไหม้สิเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นี่เฮาใส่น้ำให้มันท่วม ท่วมรอยดำเลยทุกคน เฮาก็มาเปิดไฟ เปิดไฟธรรมดานี่ล่ะ จากนั้นเฮาก็เติมน้ำส้มสายชูทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วลองหก เติม 6 ช้อนแล้วรอให้มันเดือดทุกคน หลังจากนั้นเด้อทุกคน พอมันเดือด เฮาก็เอาช้อนมาคนขูดตรงนี้แหม เอิ้นว่าขูดเนาะ ขูดตรงนั้น มันมีฮอยดำนี่แหมทุกคน เห็นบ่ มันร่อนออกอยู่เด้ ให้เบิ่งใกล้ๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ต้มไปโดนๆ น่ะ ไอ้กาบดำๆ นี่มันสิร่อนออกเด้พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยายต๋อยเห็นสูตรนี้ก็เลยมาลองเบิ่งว่ามันสิออกบ่ เนี่ย เราต้องเอาขัดนิดหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊สทุกคน ปล่อยให้มันเย็นสักพัก พี่น้อง เราก็มาขัด เอาทัพพีนี่ล่ะขัด ขูดนะ เขาเอิ้นว่าขูดเนาะ ต้องปล่อยให้มันอุ่นๆ เด้อ เอาขูดหม่องมันดำออก ออกไปเด้ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาขูด ก็ใส่เบกกิ้งโซดา แล้วก็มาขัดด้วยนี่ ฝอยขัดหม้อ มันจะมีปฏิกิริยากันเด้พี่น้องนะ มันมีปฏิกิริยา เฮาแช่ไว้สักพัก แช่ไว้สักพัก แล้วจั่งขัดออก ขัดออกด้วยฝอยขัดหม้อ จากนั้นเฮาทิ้งไว้ เทเบกกิ้งโซดาทิ้งไว้สักพัก เฮาก็สิมาขัดพี่น้อง ขัดออกง่ายอยู่เด้ ทุกบ้านต้องมีแล้วเด้อเบกกิ้งโซดา นอกจากสิขัดหม้อดำได้ เฮาก็ยังไปซักชุดนักเรียนของลูกได้เด้อทุกคน ไปซักชุดนักเรียน ไปแช่ไว้กับชุดนักเรียนที่เด็กน้อยมันใส่มายามมื้อแลง มันดำๆ เอาเบกกิ้งโซดาช้อนหนึ่ง ใส่ผงช้อนหนึ่ง แล้วก็น้ำยาล้างจานแหมทุกคน แช่ไว้ ถิ่มไว้ แล้วเฮาจั่งมาขัดออก ออกดีๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นเบกกิ้งโซดานี่ มีไว้ติดบ้านดี สารพัดประโยชน์ ขัดเนื้อแล้วเฮายังมาใช้ประโยชน์แบบนี้ค่ะ สารพัดประโยชน์อีหลี พุ้น ออกเห็นบ่ ออกคักอยู่เด้ เดี๋ยวยายต้อยสิเอาน้ำมาล้างเด้อ จากหม้อดำๆ ทุกคน เจ้าว่าออกบ่ สูตรนี้ใช้ได้อยู่เด้นี่ เห็นบ่ เหลืออยู่นิดหนึ่งนี่ มันเป็นคราบฝังแน่นคักโพดนั่น แต่ว่าจากหม้อดำๆ เบิ่งแหน่ แสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้ทุกคน นำไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไปถ้าเบิ่ง แชร์ไว้หน้าฟีดไปถ้าเบิ่งเนาะ ไว้ให้หมู่ให้พวกเฮาที่มีปัญหาหม้อดำแบบนี้ นี่ ใช้ได้ผลอีหลีนะ จากหม้อดำๆ เหลือติดอยู่หั่นนิดหนึ่ง สูตรนี้ใช้ได้ผล โอเค โอเค